ขอเดชะฝ่าละอองธุรีพระบาทบกเกล้าปกกระม่องประกาศสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิปดีศรีสินมหาวชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศ ราชวรโรดมบรม,มานาถบาพิธพระวะชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองการโปรดกล้าวโปรดขมองให้ประกาศว่าโดยที่ทรงพระราชดำริว่าตามราชประเพณีสืบมาแต่โบราณเมื่อสมเด็จพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้าได้เสด็จถลิงถวันยราชสมบัติบรมราชาพิเศษแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระอักรมเหสีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีและในครั้งนี้ก็มีพระราชารือไยประสงค์ที่จะให้เป็นไปตามโบราณราชาประเพณีนั้นจึงมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชระสุธาพิมลลักษ์พระบรมราชินีให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณีดังกล่าวนั้นจงทุกประการขอพระอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนไพรและเทพเจ้าทั้งหลายจงดลบรรดาลอภิบาลรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัทระสุธาพิมลลักษ์พระบรมราชินีให้ทรงเจริญพระชนมายุพันณนะสุขะพระปฏิพานท่านสารสมบัติสัพพสิริสวัสดิพิพัฒนมงคลอัฐะวิบูรณ์มนูนผลสกลเกียรติยศเดชานุภาพมโหารารทุกประการเทินประกาศนวันที่สี่พฤษภาคม พุทธศักราช2,562เป็นปีที่4ในรัชกาลปัจจุบันด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ